น้องชอบบอกทุกรสชาติว่าเปรี้ยวค่ะครูแหม่ม เวลาคุณแม่ชวนน้อง คุยถามว่าอร่อยไหม เวลาน้องทานข้าวหรือขนม น้องจะบอกเปรี้ยวเปรี้ยว แม้แต่น้ำเปล่าน้องก็บอกเปรี้ยว ไม่มีปัญหาหรอกค่ะ คือน้องไม่รู้ว่าน้องจะบอกว่าอะไรแค่นั้นเองนะคะ ให้เราบอกให้เรา รสเปรี้ยวมันจี๊ดเนาะ อันนี้แหละที่ระบบประสาทรับรู้คือแบบเวลาจี๊ดน่ะจะจำได้ดีกว่า เย็น ร้อน เจ็บนะคะ คำว่าเจ็บเนี่ยจะต้องจำได้แน่นอน แล้วคราวนี้รสเปรี้ยวมันจี๊ด เขาก็จะจำได้ดีมากกว่ารสอื่นนะคะ เราก็อาจจะ ให้ลอง รสชาติที่เราคิดว่า รสเนี้ย วันเนี้ยอยากให้ลูกจดจำรสนี้ได้ เราก็จะคุยเรื่องรสนั้นบ่อยๆ อุ้ยหวานจังเลย อันนี้หวานหวานนะคะ หวานมากเลย หวาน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  อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อุ้ยเย็นเย็น โอ้ยเย็นมากเลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอา ได้จะได้จดจำได้นะคะ เนาะ
สอบถามขอคำปรึกษาเพิ่มเติมกับครูแหม่ม ตลอดจนสินค้าและบริการ มีรายละเอียดที่ใต้ล่างของคลิปนี้ใน YouTube และ Facebook นะคะ ครูแหม่มโชติรักษ์นักกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว ให้คำปรึกษาทั้งทางไกลและต่างประเทศค่ะ
Okay, okay, okay.